เลยตัวนี้ รุ่นนี้ค่ะพี่เป็นชุดเดรสนะคะ พี่เป็นเดรสผ้ายืดอุ่นเวฟนะตัวนี้ด้านหน้าของเขาจะแต่งลูกไม้เนื้อดีแบบนี้ค่ะงานไปเก็บขายส่งและงานป้ายอย่างดี พี่ตัวนี้จะเป็น feel แบบใส่คลุมแบบนี้นะคะ พี่แต่เป็นชุดเดรสนะเย็บติดกันนะ แล้วก็แขนใส่สบาย พี่ไม่ต้องกลัวเลยงานเป็นของสาวอวบ ผ้าดีมากๆ แล้วพี่ดูชายกระโปรงนะ แบบนี้นะคะ พี่ด้านหน้าลูกไม้เนื้อนิ่มนะ แล้วก็มีซับในตรงเนื้อด้านหน้าลูกไม้เนี่ยให้อย่างดีเลย ส่วนด้านหลังนะคะ พี่เป็นผ้าเทพตัวเดิมเป็นผ้ายืดอุ่นเวฟผ้าของเขาจะนุ่มยืดใส่สบายนะคะ พี่และข้างหลังจะไม่มีซับในนะ เนื้อผ้าไม่ต้องรีดนะคะ ชุดนี้ผ้าไม่ต้องรีดผ้าดีมากๆ และด้านหน้าแต่งลูกไม้เนื้อสวยๆแบบนี้ค่ะ พี่ดูชายนะแล้วเป็น feel ใส่คลุมแบบนี้ รุ่นนี้อกหน้าผ้า 50 นิ้วนะคะ พี่ความยาวชุดอยู่ที่ 40 นิ้วนะคะ พี่ตัวนี้ 40 41 นิ้วนะ เป็น free size ค่ะ มีไซส์เดียว ตัวนี้แนะนำอกตั้งแต่ 38 ขึ้นไปใส่สวย พี่ดูทรงนะ สวยๆแบบนี้นะ feel ใส่สบายๆค่ะ พี่จะอกเล็กก็ใส่ได้นะ ตัวนี้ผ้าสวยมากๆ ขอให้พี่นะจัดโปรให้ ตัวนี้บอกเลยปกติเราส่ง3ถ้วนนะ วันนี้ขอให้โปรพี่นะคะ พี่ 239 พอ พี่ดูเนื้อนะ หาไม่ได้แน่นอน เดรสลูกไม้อย่างดี 239 เท่านั้น พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะ ขอคนเข้าใจนะ เราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะ สีอาจจะมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะ เดี๋ยวเราจะมีรหัสไว้ตรงหัวตรงนี้นะพี่ เวลาพี่จะสั่งย้อนหลังพี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วย พี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะ ตอนนี้นะคะพี่อกหน้าผ้าของเขา 50 นิ้วนะ ความยาวชุด 40-41 นิ้วนะคะ พี่ผ้าดีมากๆ 239 ถ้าพี่จะรับสีนี้นะคะ พี่พิมพ์ว่าสีน้ำตาลทองนะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ 239 เท่านั้น สีต่อไปนะคะ พี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะคะ พี่พิมพ์ว่าสีส้มชานะคะ พี่ตัวนี้มีส้มเดียวนะ ขอเรียกส้มชานะคะ พี่ลูกไม้เนื้อสวยๆแบบนี้เลย 239 เท่านั้นแล้วพี่ดูเนื้อซับในนะซับในสีเดียวกับตัวลูกไม้เนื้อหนาให้อย่างดีนะคะ พี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะคะ พี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าฟ้าคามนะคะ ตัวนี้ขอเรียกฟ้าคามนะ สีต่อไปนะคะ พี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะคะ เข้มกว่าจะเรียกว่าสีกรมนะอกหน้าผ้า 50 นิ้ว ความยาวชุด 40-41 นิ้วนะพี่ 239 นิ้วนะพี่ 239 เท่านั้นค่ะ สีขาวนะคะ พี่ดูนะ เดี๋ยวให้ดูซับใน สีขาวผ้าไม่บางและซับในเนื้อหนาให้อย่างดีแบบนี้เลยแล้วพี่ดูชายกระโปรงนะสวยมากๆนะคะ พี่249ไอ้239นะพี่ตัวนี้จะเป็นสีขาวนะคะ สีต่อไปนะคะ พี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะคะ พี่พิมพ์ว่าสีแดงเลือดหมูนะคะ ตัวนี้จะเป็นแดงเลือดหมูนะ สีต่อไปนะคะ พี่ถ้าพี่จะรับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีดำเก็บได้เลยขาวดำขายดีอยู่แล้วนะคะ พี่สีดำค่ะและสีสุดท้ายนะคะ พี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะ พี่พิมพ์ว่าเขียวอมฟ้านะคะ พี่ลายสวยๆแบบนี้เลยให้พี่แค่239เท่านั้นค่ะ ค่าส่ง 29 บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนจะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มค่ะพี่รุ่นนี้ชุดเดทผ้าดีมากๆพี่เป็น feel ใส่คลุมอย่างนี้อกหน้าผ้า 50 ความยาวชุด 40-41 นิ้วนะพี่ให้พี่พิเศษแค่ 239 เท่านั้นและแขนก็สวยนะลูกไม้ไม่คันไม่สากผ้าอย่างดีค่ะ ถ้าพี่จะรับสีนี้นะคะ พี่พิมพ์ว่าเขียวอมฟ้านะ แต่ไล่สีกลับไปให้ดูนะคะ พี่ถ้าพี่จะรับสีนี้นะ พี่พิมพ์ว่าสีดำค่ะ พี่เป็นดำสนิทเนาะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ ชายกระโปรงสวยมากสีดำค่ะ ถ้าพี่จะรับสีนี้ พี่พิมพ์ว่าสีแดงเลือดหมูนะคะ พี่ตัวนี้นะ พี่ดูชายกระโปรงนะเนื้อสวยๆเลยค่ะ ไม่ได้ตัดชายตรงนะงานตัวแพงตัวนี้แล้วก็สีนี้จะเป็นสีขาว ผ้าไม่บางซับในเนื้อหนาอย่างดีค่ะ สีขาวนะคะ พี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีกรมนะคะ พี่ตัวนี้จะเป็นสีกรมค่ะ อกหน้าผ้า 50 นิ้วความยาวชุด 40-41 นิ้วนะ สีต่อไปนะคะ พี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้อ่อนกว่าเรียกฟ้าคามนะคะ พี่ตัวนี้นะ สีต่อไปนะคะ พี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าส้มชานะคะ พี่มีส้มเดียวนะ ตัวนี้ขอเรียกส้มชานะ และสีสุดท้ายนะคะ พี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีน้ำตาลทองค่ะ พี่สวยๆแบบนี้เลย239เท่านั้น